อันนี้เป็นการแบ่งปริมาณน้ำยางให้เป็น สัดส่วน1 กิโลนะ เพื่อ อันนี้ผสมน้ำส้มค่ายางลงมาแล้ว เดี๋ยวอีกสักพักมันจะแข็งตัว เป็นการแบ่งก่อนรีด แผ่นที่เสียบนี้ทำจากอลูมิเนียมนะ นี่ แผ่นหนึ่งก็ประมาณ1 กิโลถึง1 กิโล 2 ขีด อันนี้เป็นพี่ผมเองนะ พี่สาว เมื่อกี้ก็เป็นแบ่ง2 กิโลก่อน ตอนนี้ก็เป็นแบ่ง1 กิโลละ แล้ว รอประมาณกี่นาทีพี่ติ๋ม
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงอะ
บางทีถ้าน้ำยางข้นก็ไม่นาน
แต่เราต้องคอยดูตลอดเวลานะ ถ้าช้าไปยางแข็งมันก็
ถ้าแข็งเยอะรีดไม่หมด
อาจจะรีดไม่ได้ มันต้องเอาประมาณนุ่มๆประมาณเต้าหู้ครับ โอเค แล้วเดี๋ยวอีกสักพักเราก็จะมารอ ประมาณครึ่งชั่วโมง อันนี้เอาแค่นี้ก่อน ส่วนที่เหลือก็สมมุติว่าน้ำยางมันเหลือ จากตะกงเราก็จะมาใส่ อันนี้เขาเรียกอะไรนะพี่ติ๋ม
เบ้า
เบ้า
พิมพ์
เบ้าพิมพ์รุ่นสมัยก่อนเลยนะ ใช้รุ่นแรกเลยนะ มีปริมาตรก็ประมาณ1 กิโลนะ ได้ไหม1 กิโลกว่าๆแล้วแต่ เนี่ยมันเหลือเพราะว่า มันจะได้สมมุติว่า1 2 3 4 5 6 7เต็ม ก็อันนี้ก็จะเป็น1ก้อน2ก้อน3ก้อนเหมือนกัน ใกล้เคียงกัน แล้วเราก็มาตบ โอเคครับ